ยากแม่งเล่นยากสัตว์
แมปคู่ควยอะไรเนี่ย
ก็ไม่แปลก แมปที่กูจะเสิร์ชฉายใน sniper ไงล่ะ แล้วกูกันไงไอ้เหี้ยจบ
พี่ก็เล่นดิอารุณีอ่ะ แบนเฮียอะไรวะ
ฝั่งกันไม่มี sniper นะ
แบนบุกเลยแบนใคร
ดีบาว่าเนี่ย ใช้ได้นะโดนเมื่อกี้นี้ใช้ได้เลย
มันทำอะไรได้วะเนี่ย
พี่อยู่กูไม่ได้เล่น
ไอ้เหี้ย เป็นริวไปแล้
ตาแรก
วเป็นริวโดนอีกแล้ว
เล่นกัน
ลงไหนบนสุดโอเค
คนสุดก็ได้
เล่นมั่วมากเลยว่าวันนี้อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็เอาตัวไหนเนี่ย
เล่นเอาหนุกอะพี่
อืม
เล่นดีไลน์อะ
กูเล่นแคปเดี๋ยว
งั้นผมจะล่าแม่งเลย
แคปเจอร์
แคปเจอ แคปแคปแคปเตอร์แคปคือ ชุดมันเนียนเนียนพื้นไหมไม่เลยนะเอาจริง
Protect the bombs.
ถ้าไปหมอบดีๆแม่งเห็นตั้งใบเขาเรียก ตั้งแบบสว่างขึ้นสักนิดนึง
Using shield. Little momento.
เดี๋ยวไล่เคลียร์ไอ้พวกนี้ให้พวกโดน
แล้วมันด่านอะไรวะเนี่ย
Be advised, Op 4 has found a bomb.
โดนใครเนี่ย
โดนมันอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องถามแล้ว
เอ้า เว้ย
พี่ยิงเครื่องยิวผมเหรอ
พี่พลาดไปโดนน้อง พี่ก็ไม่อยากยิงหรอก
เราเสียจุดยุทธศาสตร์ไปจุดหนึ่งเลยนะพี่
โอ้ปืน
10 seconds left.
จริง
5 seconds to insertion. Bomb located by Op 4.
Wow, secured! Here's a memento.
จงระวัง เสียงอยู่นี่เยอะมากเลยนะ
ใครโทรมา
มีเหรอ
ไป
Last stop standing.
สวย
ลงผมเนี่ย
ดักฝั่งนี้อยู่ไว้
ใส่วะไม่ใส่หรอวะ
ไม่มีนะตรงนั้นไม่เห็นนะ
ขุดหาแม่งเลย เสียงมันอยู่แถวเนี้ย แต่หาไม่เจอ นี่ไง
เฮ้ย
Op 4 eliminated. Mission successful.
แม่งฝั่งเขานัวกันจัดเลยเฮียฝั่งกูแม่งวิ่งหากับพี่ยูไอ้เฮีย
โอ้โห
ไอ้กูฆ่าไปแล้วตัวหนึ่งเฮ้ย
เออ
ผมล่อกะลีไปแล้วพี่เอากะลีตายโหงไปหนึ่งแล้ว
พี่ยังดียังได้ยิงนะผมแม่งไม่ได้ยิงเลยอ่ะ ผมวิ่งหาจนตาแหกอ่ะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เป็นกะหรี่ไป
เรียนไหมกะลีอะเดิม
ด็อกเกอร์บีหรือว่าอะไรอะไรนะ
แบนกะหรี่ไปก่อน
แล้วก็บีเดี๋ยวมั้ง
เรีย
กะหรี่มันวันช็อตพี่ได้ไง
โห
ก็
อันตรายนะ
มันเล่นอยู่ข้างใน
หา
มันต้องดูว่าเขาเล่นไหมก่อนเออถ้าเขาเล่นอ่ะเราต้องแบน
อีดำขายด่า
มันเล่นไงจริงจริงเล่น
แต่ว่าถ้าเขาไม่เล่นเออ อันตรายนะถ้ามันเล่นนะ
โทรหาเมื่อกี้อยู่ไม่เห็นไง
ไม่หมายถึงอีกะหรี่อ่ะ จ็อกเคบีไว้ตาหน้าเดี๋ยวแบนแน่นอนตานี้มันใช้กันเลย
กะลีผมเอาไปต้นเกมแล้วพี่ล่อแม่งตายโหงไปแล้วคาระเบียงเลย แล้วนึกไงไม่รู้อยากไปเจาะกำแพงตรงนั้นเนี่ย <laughs> เจอ
<laughs> มาลูกรัก
เฮ้ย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 สมโมก
สโมกว่ะ
SAS SAS อะเออ smoke ที่ไม่ได้แบบ smoke เหมือนไอ้ เกมข้างๆอ่ะไอ้เหี้ย
Protect the bomb.
smoke เกมเนี้ย smoke เกมนี้ที่แบบทำให้มึงเจ็บอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้บี
แต่ว่ามันต้องมีฟังเสียง
ปลาเอบ้างดีกว่า เดินฟอยกันเพียบเลยเว้ยเหี้ย อะไรเข้าได้วะตรงนี้ มันต้องเล่นในไซส์กันแล้วล่ะมีตัวเราสองตัว เฮ้ย เฮ้ย
Op 4 has located a bomb.
โอ
Plan
้
accordingly. 10 seconds left.
อ้าว โดนหายไปแล้ววะ
5 seconds left.
อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ยกดแล้วมันอันนี้เลยนี่หว่า
Op 4 has located a bomb.
โทษทีโทษทีทุกคน
โอ้ยใครกดเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห
ผม
ห่วยแล้วกูเจ็บฟรีแล้ว
พี่ก็ยังวิ่งเดินไปใส่อ่ะเหี้ยเอ้ย
เปียเดี๋ยววางฮิวให้เมาเมาเมา
พี่เดินเข้าไปทำไม เอาตกกระเป๋าตก
ปาดคอ
ข้างนอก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 เดี๋ยวข้างนอก
ปาดแล้ว
4 last
สวย
ตัวท้ายข้างนอกตัวท้ายข้างนอกตัวท้ายข้างนอกตัวท้าย
standing.
เห็นแล้วใช่ไหมปาด
เปียวฮิวเปียวฮิวได้พี่ฮิวหลังพี่เลย โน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 แต่ไทเกอร์จะเฉยเนาะ
Op 4 eliminated.
ยิงค้างแม่งเลยเฮีย
Mission successful.
ไอ้ที่มันมาข้างบนแม่งโคตรเยอะเลยสัตว์กูแม่งเก็บแทบไม่ทัน
พี่ไม่ไปเอาฮิวผมมาผมน้อยใจนะพี่
นี่ไง ใครบอกไอ้กล้องเก๊ดูไว้ไอ้
กว่าไปแล้วรอบหนึ่งไง
เราอีกรอบจะเป็นอะไรไป
กล้องอะ
เอาตัวอะไรนะเมื่อกี้เราด็อกเกบีใช่ไหม
ฮิว
แล้วก็บีแล้วก็บี
ล็อกอะไรพี่
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
บิดดอกบิดตอก
ไอ้กล้องไม่มีบิดหรอกใช่ไหมน้องรัก
มันไม่แบนคาเวล่ากูใช่ไหม
น่าจะไม่
นี่
โอ้โหไอ้เหี้ยเล่นดีหน่อยไม่ได้อะ
ทำไมจะไม่แบนไอ้เหี้ย
ไอ้พวกนี้
ชั้นหนึ่งไหม
โอ้เล่นเหลือให้กูเล่นตรงเนี้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครฮิวผมบ้างเนี่ยผมเห็นแต้มฮิวขึ้นรัวๆเลย
ชอบซีวอล์ก กูชอบซีวอล์ก
ไม่เจอท็อปกันมาลิกกล้อง
เฮ้ยพี่ท็อปกันมาบริกอะพี่
อืม กูไม่เคยโดนแบนเลยตัวเหี้ยดิ
อ่า
กูเล่นตลอด
ทีมมันยังคิวไม่ได้สักตัวเลยมึงดูดิ
จริงเหรอ
เออมึงกดดูดิ
เออ
ศูนย์คิวหมดเลย
ทีมเราไม่มีใครตายเลย กูมีแต่กูได้ assist สอง
Secure the bombs.
โคตรเจ๋ง
กูได้วิ่งหาทุกตา
ไม่เจอสักตา
แต่ไม่ได้ไม่เจอตา
ไม่เจอสักตา
ยังว่าได้
กูไม่เจอสักตาไอ้
เลย
Op 4 has located a bomb.
เหี้ย
ยัง
ต้อง
Be ready for
ว่าได้
เจอ
assault.
ทาง
เล็งหาหมดทุกตาแล้วนะ
มันเจอบอมไวแต่มันตีไกลได้ไม่ดีด้วย
เอ้ย พี่โดนมันแหม
พี่ไฟแม่งโหด
แกนไปโลด
ไม่โหดต้อง
แกนกูไปโลด
พี่ไฟแม่งโหด
10 seconds left.
กูเป็นไฟเต้นซีวอล์ก
เกี่ยวอะไรวะ
เพราะฉันนั้นชอบตีวอล
5 seconds.
ใช่มันเป็นไฟมันชอบซีวอล์ก
โอ้โหห้องนี้กูก็หลบไม่ได้แค่กูเล่นไม่ได้ห้อง
Op 4 has located a bomb.
นี้
Get ready to engage.
เป็นไรครับเราไปเสพยากันดีกว่า
กล้องมาแล้วมึงเหลือนกับ ไอ้เวน
ไม่เหลือนไม่ใช่ผม
มันเป็นสไตล์ใช่ไหมก็
ใช่มันเป็นสไตล์พี่อยากได้รัชปูตินได้รัชเคโยอะพี่
มา
มาตรงไหนนี่
ผมเล่นเกมเว็บอะโคตรสนุกเลย
บันได
วาโลเรนต์ออนเว็บไซต์
<laughs> นี่เอ้ย
อุ้ยข้างนอกเต็มเลยเฮีย
Y8
เดี๋ยวเจาะหน้าต่างไว้ให้ก็ได้
นี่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  นี่นี่นี่แบะตรงปิงตรงปิง สองตัวเลยเดมอส
มึงเฝ้าตรงหน้าต่างปลอดภัยกว่า
นี่ผมพิมพ์ว่า ผมแค่พิมพ์ว่าเมน
อ้าวไอ้เฮียไฟ
ไป เงียบเงียบหาเสียง
มันฟิวใส่
มีคนเจาะเข้ามา
เจาะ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 คือเจาะ
หัวผมอะ เดี๋ยวช่วยดูกล้องหน่อย
ดูผมทำไมผมโตแล้ว
ดูหำได้ไหมกล้อง
ได้พี่มาดูเลย
เรียบร้อยพี่เอิร์ก
เดี๋ยวจอปากห้องนี้
โอ้
อยู่
แฟดที่อะไรวะเฮียบิด
เฮ้ยเอาว่ะ
ไอ้เฮียแม่งยิงแม่นเฮียอะไรตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Mission
เหี้ย
ก็
failed.
เหี้ยเหี้ย
ไม่ทัน
กูเห็นแล้วอยู่
แม่งปืนกูหมดพอดีเลยมึงดูดิ
กูเห็นอะไรเมื่อกี้กูดูอะไรอยู่
นี่แหละชีวิต
สองทางไงไอ้เหี้ยแล้วก็ปล่อยฝั่งนี้ปั๊บแม่งมาเลยไอ้เหี้ยมันรู้อะนัดกันมาหรือเปล่าไอ้เวน
ใครช่วยเอาซันไลต์มาล้างตากูที
กูทำอะไรไม่ได้จริงเมื่อกี้กูก็แบบ แม่งลูกหมดอ่ะ แล้วกูก็ว่าทำไมมันไม่ยิงกูมันก็โหลดกระสุนเหมือนกันนะมันวิ่งมาฟันกูเลย
เกมดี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 
รั่วเลย
คุณภาพ
แต่กูรู้ว่ามันลูกกระสุนไม่หมดอะแล้วกูรู้ว่ามันลูกหมดเหมือนกันกูก็คงวิ่งยิงมันแล้วไอ้กูก็วิ่งไปฟันมันเหมือนกันไอ้เหี้ยกูนึกว่ามีลูกปืนกูเลยแบบโหลดสู้
มึงอัปเดตวาโลรอกูเลย
ไม่มีหรอกใครเล่น
ผมจะเล่นพี่ไม่อยู่
กล้องรอต่อ Rainbow Six อยู่ใช่ไหมกล้อง
Rainbow Six มันใหม่กว่า
เกมกระโปรงดัก Rainbow Six
เกมแม่งโคตรกระโปงดาบเลยพี่
แต่คนเขาก็เล่นทั้งตี้
มันก็ดี มันดีไม่ดีก็ไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยแต่กูรู้แค่ว่าแบบแม่งเอาเชฟไปเป็นมือปืนกูก็แบบรับไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เชฟ
เชฟไหนวะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ป้องไงไอ้เหี้ย
ผมเล่น Rainbow Six Mobile .apk mod เงินไม่จำกัดดีกว่า
ไอ้เหี้ย มึงเหี้ยมาก
ผมจะโปรเงิน Rainbow Six
เออเอาเลยกล้อง
มึง
เสียเลย
อยู่ห้องไหนวะเนี่ย
มึงจะโปรยังไงวะกล้องมันไม่มีซื้อปืนด้วยซ้ำ
เลเซียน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 
ไม่ซื้อพี่ผม
โอ้เพียบเลย
นี่นะวางดักประตูเลยไอ้เหี้ย
ยิงไม่โดนอ่ะ ไอ้โง่ไอ้ควายโง่ไอ้ควายโง่ไอ้ควายเอ้ยทำอะไรสาวโอ้ยมากับดักเหรอ
โง่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย แม่งมันยิงปืนไม่พอๆกับกูเลยไอ้เหี้ยไม่ยิงโดนไม่โดนเนี่ย
เยอะไอ้โง่ไอ้ควาย
จะหลุด
มีเลเซียนนะพี่วางแบบปักบันไดไว้อยู่
พอมึงพูดแล้วพี่มึงขำไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย หยุดพูดนะไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าทำให้รั่วไว้ก่อนพี่
เยอะซ้ายไม่มีใช่ไหมผมจะเข้า เยอะ หูหนวกว่ะ
ไม่เมน
มันฟอสไปอยู่เมื่อกี้นะซ้ายอ่ะ
ผมล็อกเลย เฮ้ยมันโดนปืนมันเดี๋ยวช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่หมีแม่งทรมานว่ะ
เอ้ยคือกูยิงไปไม่โดนน่ะ
ตัวให้เป็นกำลังโต
ใช่อ่ะ
โอ้ใครโยนทิ้งไว้นั่นน่ะ
OpFor
ด้านล่างนู่นเลยมึงโยนทิ้งไว้ทำไมน่ะหยิบขึ้น
เฮ้ยมึงดูหมวกมันดีไอ้เหี้ยหมวกมันไอ้เหี้ย
ยิงกันยังไง
หมวกอะไรก็ไม่รู้
ไฟโคตรนานเลยอ่ะ
มันยิงกูไม่โดนเนี่ย
มันยิงไม่โดนทั้งนั้นเลยทั้งนั้นนี่เลือดก็เหลือแค่นั้นแหละ
เมื่อกี้ผมพร้อมซ้อนน่ะแบบพี่เอิร์กล้มแน่กูลุ้นกูได้คิวแน่
เลเซียน
คือต่อเลยใช่ไหม
เออ
เลเซียนไหม
ผมปล่อยเลยเมื่อกี้ผมวิ่งมารอแล้ว
ผมจะเอาไอ้คายเพราะว่าแม่งยิงผมไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่น
เสี่ยวอีจู
เฮ้ยกูไม่โดนว่ะ
กูไม่โดนว่ะน่ารำคาญในที่มือถือเนี่ย
จริงน่ารำคาญจริงๆไอ้เหี้ย
เออมันไม่กดปิดก็ไม่ได้อ่ะ
พวกพี่
ก็ดังอยู่งั้นนะเขาก็รู้กันหมด
กูบอกแล้วตอนเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ควรแบบปิดโทรศัพท์ไอ้เหี้ย
กูเล่นอะไรได้บ้างเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อะไรเนี่ย
เห็นไหม
จาน
เล่นไอ้อันนี้ก็ได้ตัวเพิ่มเลือดไอ้ฟินก้า
กูยิงไปหกตัว
ไปพี่ผมจะไปโอซ่า
ปินน้ำแตก
โอ้ย จ้ะ
กาก
We need to locate a bomb.
กากปาก ไฟโง่
ควายโง่เหยียบกากควายโง่
กากไฟโง่กากไฟโง่เว็บได้กากไฟโง่
กากควายโง่
เชี่ยเลยวะ
มันคือกากควายโง่พี่
ฟังเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
วอคิลี่วอคิลี่วอคิลี่ห้องขวาไปอยู่เลย
แล้วมันอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยพี่ลงเลยพี่ไปแล้วกู
อะไรวะไอ้เฟิร์ส
Drone has
กูหลบแล้ว ไงกูหลบเรียบร้อยแล้วไง เอเฟอร์โดนไล่ยิงแน่
เชี่ยนินจาพี่เจอนินจา เดี๋ยวพี่เจอนินจาศรีสะเกษพี่
แล้วกูโอ๊ย
ไอ้หมอนี่มันพิ้วไอ้หมอนี่มันพิ้วไอ้หมอนี่มันพิ้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย ตายโหงไปแล้วนี่
โอ้ เคาะอีกแล้ว
ใครเคาะอะไร
แม่งสแกนอะไรนักหนาวะ เฮ้ย
แม่งเคาะ
พี่ไฟก็เอาไอ้มอนถาดอะเอายกโล่ไว้พี่แล้วก็เจาะรูเล็กๆตรงกำแพงอะไอ้ตรงทางเข้าพี่ก็จะได้วิลล่าแบบทำเองที่บ้านนะพี่ เออ
ตัวหนึ่งปิงเหลือง
มันเหลืองกี่จุดวะพี่
เคสเจ็บ
ทำให้ทุกที่เหมือนที่บ้านเรา
ระวังหลังนะ ห้องแม่งกว้างที่ไหน
โอ้ยเหี้ยรู้
โอ้ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งติด
ทั้งเคสทั้งวอคิลี่เจ็บหมดเลยไหมเคสวอคิลี่เจ็บหมด
กำแพง โอ้โห หลังจนเข้าแล้ว <laughs> นอนทำอะไรวะล่ะ
เหี้ยเอ้ย
โหลดไม่เสร็จเลยเมื่อกี้ โหลดเสร็จได้เล่น
เป็นบ้านใส่หมวกกันน็อกอยู่ในบ้าน ตายเลย
เดี๋ยวกูคนเดียวเลยเนี่ย
ใช่
ตัวเขาเพื่อน
โอ้
ยืนรอกันทางหลังลำวงละ
วิญญาณของนักสู้อยู่ข้างๆ
ไม่เห็นเลยกูเรียนอ่ะ
ไม่เห็นเรา เลือดกูเหลือเท่าแตดมดไอ้ชิบหาย
เฮ้ย
ใครดีใครดีแคสไหม
บลิดดิ
แต่พี่ก็เล่นดีอยู่นะแต่ว่า
บลิดอะ
แบนอะไรวะ
เราแบนฝั่งกันแบนฝั่งกันไม่ใช่เหรอ
อ้าวแล้วมึงไม่แบน กันเลย
เอ้ยพี่หมีแม่งไปเล่นในโอ่งไงอ่ะ
อ๋อเหรอ กูไม่ได้เปิดไมค์ไอ้สัตว์
เสียงพี่หมีแม่งไปอยู่ในโอ่งเมื่อกี้
<laughs>
เนี่ยแบบแม่งเหมือนพี่เล่นผ่านแบบ
เราไม่แบนกันนะไม่
ปืนตัวนี้แม่งไม่แรงเลยไฟแม่งยิงไม่ตายเลยเจ็บ
มึงคิดว่ากูมี sniper ตัวเดียวหรือไงส้มตีนเนี่ย
เฟิร์ส
เธอไม้ไปเลย
ตะกี้เฟิร์สไม่เห็นอะไร คือผมยิงไปหมดแม็กเลยไม่ดูเหี้ยอะไรเลยนอกจากกำแพง กำแพงเป็นรูเลย
กำแพงไอ้ไฟยิงโดนแบบปริ่มสองตัวแม่งไม่ตายให้กูสักตัว
จุดประสงค์ของปืน
รอโรเคตบอม
แม่งกูเครียดเลยอะ
น่าจะจุดเดิมปะโอ้กูวิ่งตามใครกูวิ่งตามไอ้ไฟไอ้เหี้ยจบแล้ว
ตามพวกมึงอีกที
หลงทางกันหมดเลยเหี้ย
ตามเราอีก
โอ้ไอ้ไฟมันรู้ทางว่ะโอ้สบประมาทไม่ได้สบประมาท
นักวิ่ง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 
นี่
พี่อะดูถูกพี่ไฟพี่ไฟ
โอ้ยเหี้ย
แกเลื้อนในเกมโดน พันชั่วโมง
ไอ้ลุกเนี่ยมันเป็นนะไอ้เหี้ยนี่มันเป็นนะเดี๋ยวมึงโดน
ยิงโคตรแม่นเลยเหี้ยลุงอ่ะไอ้สัตว์
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัส
เออเป็นเหี้ยอะไร
เหี้ย
You found a bomb. Make your way to the location and defuse it.
ชั้นสอง อุ้ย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 กูปาอะไรไปอ่ะโอ้สโมก
เดี๋ยวแพทหน้าเขาเอาคนกัมพูชามาแล้วนะพี่เกมเนี่ย
โอ้ย
กัมพูชา
งั้นเลย
คนกัมพูชา
กัมพูชามาเลยวะ
มีแต่ปืนพกกับพี่กับ RPG อ่ะ
ไม่ได้หรอกเขาจะข้างชาติเกิน
ไม่เขาเดี๋ยวเขาเหยียดหยามทหารไทยแล้วเขาเดี๋ยวเขาได้กาแฟกับตังค์88 บาทพี่เขาทำ achievement สำเร็จแล้วพี่เขาด่าคนไทยพี่ด่าทหารไทย
ไอ้โง่มันเจาะแล้วไปเลนฟอร์สควยมึงว่าหรือเปล่าไอ้น้อง
พี่เบลให้ผมเปิดหน้าต่างให้ป่ะ
เอาเลย
เปิดนะ
เอาเลย
เฮ้ยนี่มันทริคแบบใด
มีตัว
มันยิงไม่แตก
มีตัวเฟิร์ส
พี่เคาะเพื่อพังได้เลย
ไปแล้วหนึ่งไอ้เอ้ยกูทำไม่ได้
ใครห้อยหัวอยู่นะไอ้สัตว์ขวามี
กู
เฟิร์สเข้าได้ปะ
กูลงแล้วไอ้เหี้ยอุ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 ้ยทำเวลา
มี
ไอ้สัตว์
ได้ยินเสียงขวาพี่มีเสียงขวาอยู่
ไอ้เหี้ยกูโดดเข้าไปตาย
เหี้ย
คนที่โดดเข้าไปไม่เป็นไรเหี้ยชีวิต
พี่แม่งไม่คอมมานโดพี่ไฟแม่ง
พอเฉย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
กูท้อใจเลย
พี่แม่งไม่ใช่คอมมานโด
เฮ้ยมันลุกยิงกูไอ้สัตว์เอ้ยกูดี
พี่ไฟแม่งไม่คอมมานโด
เอ้ามันเอาออกยังไงเดเฟิร์ส
ยิงเคาะแตกเลยเคาะไปพังเลย
ไอ้เหี้ยอะไรทางขวาโดนแบนกันไอ้สัตว์พวกมึงเป็นคนยังไงวะไอ้เหี้ย
โอ้โหเลือดปิ่มมันทุกคนเลย
พี่ไม่เห็นอ่ะเปิด
วิ่งหนีไปแล้ว
พี่เฟิร์สไคโลอ่ะพี่ยิงให้ตายไปดิพี่
ว่าอยากก็
อย่าพูดให้กูขำไม่เหี้ยเอ้ย
ยิงตายเหลือนิดเดียว
เหลือใครบ้างเหลือ3 คน
เลย
ไอ้เหี้ยไอ้ลั่นไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้หุ่นยนต์โง่อะ
หุ่นยนต์หนูป่วย
พี่ไม่ต้องเอากระสุนออกพี่
กูได้ยินเสียงกึกเดียวเท่านั้น
เฮ้ยแม่ง Terminator เลย
ไอ้เหี้ยนั่นจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเฉดนั่นน่ะเลือดเหลือติ่งแมวเลยกูยิงมันน็อกไปแล้ว
ไอ้คายอ่ะ จะตายละโอเคเดี๋ยวตัวเดียวไฟเฟิร์ส
จัดการ
มันยิงพี่ไปเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เบียวหุ่นยนต์ไอ้สัตว์
มันอยู่ในห้องมันหลบอยู่ในห้อง ห้องแคบๆของมันอ่ะ เออเรียกมันออกมา
ดักเลยมันจะตายแล้วนัดเดียวขอนัดเดียว
มาหลังซะกูว่า
พี่เชื่อไหมเดี๋ยวมันตีลังกา
จากซ้าย
เอ๊ะ
เอานัดเดียวยิงมันน็อกไปแล้วแล้วเพื่อนมันมาชุบ
เหี้ยเขาเล่นตามแบบแผนแล้วมันแบบ ชนะกูที่เล่นแบบโง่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 ไอ้เหี้ย
พี่บอกใครว่าหมออยู่ไม่ช่วยกูยิงนั่นน่ะกูยิงซ้ายอยู่
แม่งห้อยอยู่ไอ้เหี้ยนั่นก็ยิงกูไอ้ยูก็ห้อยอยู่
ไอ้เหี้ยมาตู้